สวัสดีครับ เอฟ ซี ของทัวร์นา channel ทุกท่านครับ หลังจากที่ได้เว้าถึง รถขุดไฮดรอลิกเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็จะได้มาเว้าถึงอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่ง ที่อยู่ประจำ ตัวรถนะครับ ก่อนจะพูดถึงอุปกรณ์ชิ้นนี้จะพูดถึงว่าการทำงานของรถนี่ เมื่อเฮา เฮาย่างไปผ่านหรือว่าเวลาเฮาไปพ้อรถ ขุดที่กำลังทำงานขุดสระหรือขุดดินอยู่นะครับ ถ้าเฮาแนมไปเห็นนี่รถก็ ยกขึ้นยกลงหมุนไปหมุนมาอยู่ ยินเสียงเครื่องยนต์เนาะมีคนขับ ในที่นี้จะสื่อถึงว่าการทำงานของรถขุดนี่ก็มี การทำงานแบบหมุน แบบหมุนก็มีอยู่คือหมุนรอบเจ้าของหมุนเดินหน้าถอยหลังครับเป็นตัวหมุน แล้วก็ทำงานแบบเป็นเส้นตรงคือยืดเข่า ยืดออกหดเข่ายืด ออกหดเข่าก็คือเป็นในแนวเส้นตรงครับ เป็นอ่า ซึ่งจะพูดถึงกระบอก วันนี้จะพูดถึงกระบอกไฮดรอลิกครับผม กระบอกไฮดรอลิกในรถขุดรถ รถขุดเอิ้นรถขุดนะครับนอกจากไง ก็มีอยู่ หลักๆก็มีอยู่สาม สามจุด มีกระบอกยกบูม กระบอกอาร์มกระบอกมุ้งกี กระบอกยกบูมก็คือยกบูมขึ้นบูมลงกระบอกอาร์มก็อาร์มเข้าอาร์มออกกระบอกมุ้งกีก็ ตักแล้วก็เทแล้วก็รถถ้ารถขุดเล็กก็จะมีกระบอกใบมีดเพิ่มมาอันหนึ่งครับ อยู่อยู่ทางหน้าอยู่ข้างล่างครับเพื่อยกขึ้นลงใบมีด อันในที่นี้จะหมายจะเว้าถึงกระบอกครับ กระบอกไฮดรอลิก ส่วนประกอบของกระบอกไฮดรอลิก ก็มีท่อน้ำมันเข้า สองข้างครับ ข้างหน้าข้างหลัง เอาจังซี่ครับนี่เบิ่งรูปนี่ง่ายๆ คือในกระบอกนี่จะจะแบ่งเป็นสองอ่าสองห้องเนาะ แบ่งโดยมีลูกสูบลูกสูบลูกสูบไฮดรอลิกนี่อยู่กลาง นี่ลูกสูบครับในห้องหนึงก็อยู่ทางหน้า ทางปากกระบอกห้องหนึงก็อยู่โคนกระบอกครับผม แล้วก็มีแกนไฮดรอลิก แกนกระบอกนะครับ ติดลูกสูบ ถ้าน้ำมันเข้า ทางปากกระบอกลูกสูบก็จะดันน้ำมันจะดันเลื่อนลูกสูบกลับไป จะทำให้ แกนกระบอก หดเข้าไปน้ำครับ ซึ่งถ้าเอาไปใช้บูมกับบูมก็ลงครับ ถ้าเอาไปใช้อาร์มอาร์มก็ออกเนาะแต่แต่อุปกรณ์ที่เราไปใส่ ถ้าเราดันน้ำมันเข้ามาทั้ง ทั้งโคน คือเอาน้ำมันเข้าทั้งนี้ครับเข้าทั้งโคน ตามรูปนี้ แต่ว่าบ่ได้วาดไว้สายน้ำมันไว้เป็นที่เข้าใจครับน้ำมันจะดันออกมาปั๊บ กระบอกจะยืดออกครับยืดออกไป เพื่อเอาไปการยืดการหดของกระบอกไปใช้งาน และ ถ้า น้ำมันทั้งนี้ดันเข้ามาทั้งนี้ปั๊บ น้ำมันที่เหลือก็กลับถังครับ ถ้าน้ำมันเข้าทางนี้ ทั้งท้ายกระบอกน้ำมันทั้งหัวกระบอกก็ต้องกลับถัง เป็นการเอาน้ำมันมาใส่ซ้ำ เหมือนบอกว่าอันนั้น เป็นเอ่อ reuse ครับใส่ซ้ำเป็นน้ำมันใช้แล้วใช้อีก แต่ว่าเวลาผ่านไปลงถังก็ต้องมีกรองมีหยัง เพื่อจะกรองให้น้ำมันสะอาดครับ น้ำมันไฮดรอลิกที่เอามาใส่ก็ต้องมีคุณสมบัติเนาะหล่อลื่น ทนต่อแรงกดดันทนต่อการเกิดฟอง แล้วก็มีคุณสมบัติอีกหลายอย่างอยู่ครับ จึงต้องไปศึกษาเรื่องน้ำมัน ไฮดรอลิกต่ออีก อีกต่อไป เนื่องจากว่า เครื่องจักรแต่ละค่ายก็ใส่น้ำมันบ่คือกัน ครับผม นี่ก็เป็นการทำงานคร่าวๆของกระบอกนะครับเนาะ ภายในลูกสูบก็มีซีลซีลกัน กันรั่ว เพราะว่าถ้าถ้าซีลในลูกสูบรั่ว น้ำมันที่สมมุติเราดันดันน้ำมันมาทางนี้น้ำมันจะทะลุซีลไป แล้วก็กลับถังเลย จะเฮ็ดให้ กระบอกนี้บ่มีกำลัง ครับเพราะว่าน้ำมันแทนที่จะมาดันลูกสูบแล้วเอากำลังไปใช้งานแต่น้ำมันดันครึ่งหนึ่งกลับถังครึ่งหนึ่ง กลับถังป๊าบโลด เลยเฮ็ดรถบ่มีกำลัง อีกทางหนึ่งก็คือกันครับเวลาดันมาทางนี้ น้ำมันทะลุลูกสูบ กลับถังคือเก่าครับถ้าซีลรั่วซีลอายุโดนเนาะครับเนาะ แล้วก็ปากกระบอก นี่อยู่ฝานี่ครับก็มีซีลคือกัน ซีลกันรั่วกันน้ำมันรั่วออกมา ออก ทะลุแกนออกมาครับ แล้วก็ซีลเจ้าขอบปากกระบอกก็ก็ต้องมีซีลด้วยกัน เพื่อป้องกันน้ำมันรั่ว ซีลลูกสูบกับซีลฝานี่ถ้าเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนพร้อมกันครับจะได้ตัดปัญหา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแกนกระบอกเนาะ ถ้ารถใหม่ๆนี่แกนกระบอกจะเป็นสีเอ่อเป็น hard chrome เป็นว่า hard chrome สีผิวผิวจริงๆแนมเป็นขาวๆขุ่นๆแต่ว่าผิวกับ ขรุขระแน่เล็กน้อย ขรุขระนี่เพื่อจะให้น้ำมันมาจับ ให้เป็นคราบน้ำมันมาฉาบไว้เพื่อเวลาเขา เลื่อนแกนเข้าเลื่อนแกนออกเอ่อ น้ำมันจะได้มาคาบไอ้เคลือบไว้เพื่อป้องกันการเสียดสีซีล บ่ให้ซีลขาด คือต้องต้องรอรอลื่นซีลเป็นน้ำตัวครับ ถ้าใช้งานไปโดนๆอีหลีหลายๆชั่วโมง แกนกระบอกนี่จะใสคือกระจก นั่นก็แสดงว่าใช้งานมาหลาย น้ำมันอาจจะบ่เกาะบ่เกาะแกน เพราะมันจะกระบอกจะกลายเป็นเรียบเลยครับ แล้วก็มีโอกาสที่น้ำมันจะรั่วได้ น้ำมันจะรั่วซีลได้ครับผม นี่ก็เป็นการลักษณะของการทำงาน ของแกนไฮดรอลิกคร่าวๆครับ ซึ่งเป็นทฤษฎีครับสำหรับ นักศึกษาผู้สนใจเนาะหรือสำหรับงานสร้าง หรือผู้ที่มีกระบอกไฮดรอลิกอยู่กระบอกไฮดรอลิกนี่ก็ มีอยู่หลายรถอยู่ครับในรถขุดรถไถ หลายรถก็ใส่กันอยู่ครับ เนาะ ผู้ที่ศึกษาต่อก็ ติดตามไปเรื่อยๆครับตอนต่อไปก็จะมี ยังมาเสนอให้ฟังหลายอยู่ หลายอย่างอยู่ครับเนาะเสนอไปเรื่อยๆก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ครับสวัสดีครับ